สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการคุยข่าวเช้าค่ะ ยังคงอยู่เป็นเพื่อนกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ พร้อมนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบเช่นเคยค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ โดยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับคณะแม่บ้านสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เนื่องในโอกาสเดินทางมามอบเครื่องยังชีพ และมอบรองเท้าสำหรับเด็ก ตามโครงการรองเท้าของหนู ให้กับประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ณ ศาลาประชาคมบ้านโคกพัฒนา บ้านโคกพัฒนา ตำบลไร่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครค่ะ ภารกิจต่อไปนะคะ เราจะลงกันไปในพื้นที่สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ พันเอกโยธินรัตตาเสรี ผู้อำนวยการขออภัยค่ะ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำศาสนา คณะครูนักเรียน โรงเรียนธัญทานวิทยา และราษฎรในพื้นที่ ร่วมกิจกรรมโครงการค่ายคุณธรรม จริยธรรมรอนดอนอันประเสริฐ โดยการมอบอินทผลัม ทุนการศึกษาให้กับนักเรียน และร่วมละศีลอด ณ โรงเรียนธัญทานวิทยา ตำบลสุไหงปาดี อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาสค่ะ